โอ้ยครับมื้อนี้ฉลองตรุษจีนนะครับ
อันนี้นะ จะ จะเงินจะจะเงินจะทองจะสร้อยจะแหวนจะนาฬิกา ยงจริงไหมจ๊ะ อ้าวอ้าวร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆนะอาจารย์ออดนะ
สาธุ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 
แขนซ้ายนี่ให้หอบเง้ิน
โอ ยสุดยอดอีหลีอาจารย์
แขนขวาให้หอบทอ้ง
โอ ยแน่นอนอีหลี
สาธุสาธุสาธุอ่ะอาราชรถให้ไปขนเงินขนทองขนสร้อยขนแหวนขนนาฬิกา
เออ เออ
เฮงเฮง
อ๋ออาจารย์เพิ่นมา เดี๋ยวให้ครับมื้อนี้
สีขาวอินสีขาวก็ไปขนเงินขนทองขนสร้อยขนแหวนขนข้าวขนของขนสมบัติพระสถานเข้าบ้านนะลูกนะด้วยยะด้วยยะโมสาธุสาธุสาธุอ่าเฮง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 เฮ้งเฮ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 งอ่า
โอ สุดยอดอีหลีตอนนี้อาจารย์ไป
หมูเห็ดเป็ดไก่เฮาก็ได้พร้อมพร้อมแล้วเอาไปเนี่ย มาโหนี่เฮายาวได้ละบ่
เออโอ้เรียวท่านได้ยาวใช่ไหมอาจารย์ท่านได้ตั้งป้อมอยู่
เออเออ อ่าอ่า
อืม
อ่า อ่ะอากงอาม่าอาแปะอาซิมนะ
เออ
อาเฮียอาตี อาเจกนะมีทั้งเรือสำเภาของเงินของทองขึ้นไปให้นะให้ลงมารับเอานะ
อ่า
อ่าเป็นบางกันใช้อ่าแต่ลูกหลังยังไม่ตามไปนะลูกหลังยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่
อ๋อ <laughs> เออลูกหลานยังไม่ไปใช่ไหมอาจารย์
ยังยังไม่ตามไป
อ๋อ
ก็ยังยังสุขสำบายในเมืองมนุษย์อยู่นะ
โอ
อ่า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 
้ นี่มันมีอย่างแน่มื้อนี้อาจารย์เฮาอันนี้บ่แม่นบักละมุดครับไปซื้อละมุดบ่ทันก็เลยได้ไข่ต้มแทนครับ
อ่ามาเบิ่ง อ่า ชมพู่ความหมายก็ให้เฟื่องฟู
เออ
เออแอปเปิล เออกระบงบอกถึงว่าขันไปค้าขายเมืองนอกต่างประเทศปะนาก็คือเจริญรุ่งเรือง
เออ
เป็ดเป็ดเป็ดไปใส่กะสิแหบ
เออ
ไปสัญญาของการแหบ
เออ
แหบแหบไผลูกคงลูกค้าแหบเบิด
อ่า อ่า
ไก่นี่จิกหัวไว้คู่ต่อสู้นี่จิกเข้าไว้
แม่แม่นว่าอาจารย์นี
เออจิกไว้
่นี่
บักสม บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
โอ
บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
้ โอ้เริ่มเปิดฝาน้ำส้มกับน้ำแดงซะแล้วอาจารย์
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเปิดเอง เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอ้ยเป็นฟาวเออ
เดี๋ยวอาจารย์เปิดเองอย่าทูบได้อย่าเดี๋ยวมาปักกันหรอกกันเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ทูบที่ถือ
โยนี่ทูบได้ที่ปักนี่ว่าทูบกันหรอกกันเนี่ย
ทูบ ทูบทูบทูบไม่ไม่ไม่
โอ้ยน่ะพี่น่ะ ผมมาละตัวน่ะ
เออ
อ่า
เออ โอ
น้ำส้ม้น้ำแรงน้ำสีก็เพียบพร้อมนะเจ๊กมา
ยมาเปิดให้เพิ่นเนาะ เออนี่ปู่ย่าตายายเอ้า
แตงโมก็บ่งบ่งบอกถึงความเจริญเติบโต
เออ
มังแก้วมังกรบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่
โอ้โห
เอ่อ ขนมเทียงบ่งถึงแสงสว่างในการทำมาหากินเอ่อ้
โอ
ขนมเข่ง ชาวเงินชายทองต้องใส่เข่งกลับบ้าง
โอ้
เอ่อขนม
คักอีหลีตอนนี้
ถ้วยฟูทำกิจการจะได้เฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองมีแต่ฟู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 
ปาดโธ่
อ่าไข่ต้ม
อ่า
ไข่ต้มสัญลักษณ์ของไข่ต้มก็คือบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
เออ
เอ่ออาหารการกินไม่ขาดบ้างขาดมือ
เออ ไปได้อาจารย์
ทุก
เอาทูบปักบ่อาจารย์โอ้ย
ปู อ่า ทองหยิกทองหยอกทองเหลืองทำอะไรจะได้เป็นเงินเป็นทอง
อ่า
อ่า คัน ขนมยังไงอย่าง
อันนี้ขนมปัง
ขนมปัง
เออ
ทางอะไรจะได้ปังปัง
เออ
อ่านี่คือกล้วย
เออ
กิจการรุ่งเรืองอะไรฝืดเคืองเนี่ยมีกล้วยอยู่จะได้กล้วยกล้วยอ่า
เออ โอ้สรรพคุณนี่รับเรื่องนั่นเลย
เออ อีกอย่างหนึ่งคงไม่ค่อยนิยมกลาง
คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ขนุงขนุงอย่าลืมว่าอะไรก็ให้มีขนุงจะได้หนุงนำอ่านะ
เออ เออ โอ้
ขาไม่ไล่
คือ
หัวหมูหัวหมูแต่ขาดอยู่นะ
เออ เออขาดยังครับ
หนังจิ้งหนังจิ้ง ขาดหนังจิ้งอยู่นะ
<laughs> ขาดน้ำจิ้มบ่ครับโอ
อ่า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 มือมือมือ
้ เออ
เออ
อะไรต่อครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยว